สิบสอง สิงหาวันนี้วันแม่ ขอให้แม่ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้ก็
สิบสองสิงหาอะไร
สิบสอง สิงหาอ้าว Mother's Day ไง
อ่า Mother's Day
เออวันแม่
อืม
วันนี้วันแม่นะคะ สิบสอง
โอเค
แต่ว่าตื่นมาก็อันดับแรก จะไปทำกาแฟให้สามีค่ะ เพราะว่านานๆหนูทำกาแฟนะคะ <laughs> ปกติตื่นมาสามีจะต้องทำกาแฟเอง แต่ว่าวันนี้ทำให้สามีค่ะ
อืม
เพราะว่าอ่าปกติไม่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 ทำให้แกเนาะ แกจะทำของแกเอง ไปพี่ๆค่ะ ไปดูกันที่ทักทายกันเช้านี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำอะไรเป็นอันดับแรกนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ก็อันดับแรกนะคะ เติมน้ำก่อนเลยนะคะ โอเค เติมใส่เลยค่ะ มาใส่นี่ แล้วก็เอาอ่ากาแฟที่ว่าปั่นแล้วแบบนี้นะคะ
กาแฟไอ้นี้
โอเค มอ
ดีมาก
แล้วก็ปิด น้ำมันมะพร้าวตัวนี้ช่วยได้ค่ะ ช่วยการขับถ่ายนะคะ เนยปกติเลยค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ
อัพพอแล้ว
ก็จะดื่มกันสองคนนะคะ เป็นแอปเปิล apple cider vinegar นะคะ ก็คือ ตัวนี้กินแล้วเรารู้สึกว่ากินของไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ตื่นขึ้นมาก็จะกินดื่มน้ำเปล่าก่อน แล้วก็จะตามด้วย apple cider vinegar นะคะ ก็คือถ้ากินเยอะไม่ได้นะคะ กินแบบเพียวๆไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้กัดกระเพาะนะคะ พี่ๆค่ะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย strong มากนะคะ นี่
Okay.
กินเป็นพวกแบบนี้
About about again this.
อันนี้เราไม่ได้ดื่มเพียวๆนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องผสมน้ำในครัวค่ะ strong มาก พี่ๆหลายๆคนบอกว่าให้ใช้หลอดมันจะได้ไม่ต้องแบบว่า อันนี้มาก แต่หนูก็ดื่มเอาเลยค่ะ ดื่มเอาเลย คุณเจก็ทำอยู่นะคะพี่ๆก็จะดื่มคนละแก้วนะวันนี้อากาศที่บุรีรัมย์ร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยว อะไร อะไร
Cat small น่ารัก Black cat.
เฮ้ย พี่ๆแมวมาจากไหนพี่ๆคะแมวมานอนบ้านพลอย สามีพลอยเห็นนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ แมวมาจากไหนเนาะนี่ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แมวมาจากไหนคะพี่ๆ เมียว พี่ๆดูแมวค่ะ แมวบ้านไหนเนี่ยพลอยไม่เคยเห็นแมวดำซะด้วย อุ๊ย มีสีเหมือนสีน้ำตาลด้วยค่ะตรงนี้ น่าจะเป็นแมวข้างบ้านหรือเปล่านะ เจบอกว่าสีดำอยู่ตรงนี้นะคะ
Look น่า รัก
No you say เมียว สีน้ำตาล นี้อู้อากาศดีมากเลยค่ะพี่ๆ อันนี้คือตรงในสวนบ้านพลอยนะคะ โอ้โห อากาศดีมากเลยค่ะ ชอบบรรยากาศตอนเช้าแล้วมาตรงสวน เพราะว่ามันบรรยากาศดีมาก พี่ๆจะเห็นแอบแดดแอบแรงหน่อยแต่ก็นี่แหละค่ะ ดีมากเลย เมื่อก่อนเนี่ยพลอยจะนั่งตรงนี้ไม่ได้เลยนะคะ ด้วยความที่ อ่า ยังไม่มี bird paradise แล้วก็ไม่มีต้นไม้แบบนี้แล้วแล้วแดดเนี่ยเขาจะมาถึงนี่เลยค่ะ แล้วเราก็จะนั่งไม่ได้ แต่ตอนนี้นั่งได้แล้วค่ะ เพราะว่าต้น bird paradise เขาช่วยบังแดดได้ดีมากนะคะ นี่ค่ะ กาแฟที่ ตื่นเช้ามาวันนี้พลอยทำกาแฟก่อนนะคะ นี่ค่ะ
โอเค
พี่ๆเราจะเอาไอ้ตัวนี้นะคะที่เราใช้ออกมานะคะ แล้วก็
Put all.
ทั้งหมดเลยนะคะ ปิดฝาก่อน
About ten seconds.
เรียบร้อยค่ะสีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นกาแฟที่เราทำเองเป็นแบบ healthy เดี๋ยวคุณเจจะให้ดูสีนะคะ
Healthy.
เราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ ไปดูบรรยากาศข้างนอกว่าเป็นยังไง ไป โอ้โห อากาศเช้านี้ที่บ้านนะคะ เช้านี้ที่บ้านบรรยากาศดีดีค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ โซฟาก็เอาอันนี้คลุมไว้ เพราะว่า กลัวฝนค่ะ เมื่อคืนฝนมานะคะ เท่าไหร่นะ
ไม่ร้อนยี่สิบเก้า
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
โอเค ไม่ร้อนนะคะ วันนี้ยี่สิบเก้า
นิดหน่อยมันลม
แต่ว่าตอนบ่าย afternoon maybe ร้อน
อืม
อืม ตอนบ่ายอาจจะร้อนนะคะ อันของคลุมไว้ กลัวฝน นี่นะคะ สิบสอง สิงหานะคะ ใครอ่าวันนี้พลอยจะมาปล่อยเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าพลอยเยอะมากเลยค่ะ ยังมีอีกนะคะ เป็นชุดอ่าที่พลอยใส่ไปเกาะสมุย ยังมีอีกค่ะ ใครที่ไป ใครที่อยากได้ชุดที่ใส่ไปแบบสบายๆใส่ลงใส่เล่น มีค่ะพี่ๆเดี๋ยวหนูจะมาปล่อยนะคะ เสื้อผ้าอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่ๆยังมีเสื้อผ้ากองไว้อยู่นะคะอ่า ห้องนี้ก็อย่างเนี้ยค่ะพี่ๆค่ะ เนี่ย พลอยจัดจัดใส่เป็นถุงเป็นถุงไว้ อันไหน อันไหนที่จะขายอันไหนที่จะใส่อะไรอย่างเงี้ยแต่อันไหนที่ใส่พลอยก็จะไม่ได้ใส่ถุงไว้นะคะ พี่ๆเดี๋ยวพลอยมาปล่อยเสื้อผ้านะคะก็จะไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็คือน่าจะ วันนี้มีเพื่อนมาหาค่ะ ก็คือเป็นเพื่อนที่สนิทกันนะคะ ตอนเรียนมหาลัยแล้วก็ เราอยู่ด้วยกันตลอดเนาะตอนเรียนมหาลัย ก็คือพลอยก็ไม่ค่อยได้ได้จะพอเลิกเรียนเสร็จเนี่ยเราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละค่ะ วันนี้ก็นางก็จะมาหานะคะพอดีว่านางเข้าเมืองเอ่อเพื่อนคนนี้พลอยอยู่อีกอำเภอหนึ่งนะคะ ในจังหวัดบุรีรัมย์อยู่อำเภอหนองกี่ค่ะหนองกี่แถว นางรองหนองกี่ไปฝั่งนั้นนะคะ ก็ไกลอยู่นะคะ ไกลอยู่ทีนี้เพื่อนพลอยก็จะมาหาที่บ้านนะคะ วันแม่นี่ก็จะ ว่าจะไปทานอาหารเย็นช่วงเย็นก็แล้วกันนะคะตอนแรกว่าจะไปช่วงเที่ยง แต่ว่าทีนี้เราก็บอกแม่ว่า วันนี้จะมีเพื่อนมาหาเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดสรรเวลาให้มันโอเคก่อนนะคะเนาะนี่แหละค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนเนาะทีนี้ ว่าจะไปดูที่ดูที่ดินอาทิตย์นี้ที่พี่สาวที่ ไปดูครั้งแรกอะค่ะ ที่ว่าที่ที่นามันติดถนน ทีนี้ พอเราคิดไปคิดมาที่ตรงนั้นน่ะมันสวยค่ะพี่ๆค่ะ มันติดถนนติดถนนดำเลยติดถนนใหญ่สี่เลน แต่เราน่ะพี่ๆคะเราอยากทำเป็นบ้านสวน ทีนี้เราก็ยังไม่อยากที่จะหาที่ดินที่มันติดติดถนนจนเกินไป เพราะว่าเราไม่ได้ ทำขายหรือเราไม่ได้ทำอะไรเนาะเราอยากจะเอาเป็นบ้านสวน เราก็เลยอยากจะให้มันอยู่ในชุมชนนิดนึง เข้าไปในชุมชนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆก็เลยเอาที่ตรงนั้นก็เอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอยากอยากได้ที่ในชุมชน เพราะว่าหนู ความคิดหนูเปลี่ยนตอนไหนเปลี่ยนตอนที่ไปดูที่ของแฟนพี่สาวอยู่แถวอำเภอบ้านด่าน ทีนี้เราไปเนี่ย ที่นาของเขามันไม่ได้ติดถนน ทีนี้แกก็เลยบอกกับหนูว่า อ่า ถ้าจะซื้อที่นาน่ะอ่าซื้อที่นาเข้ามาในชุมชนนิดนึง เพราะว่าถ้าเราซื้อที่นาที่มันติดถนนจนเกินไปเนี่ย มันก็จะได้ยินเสียงรถ รถผ่านตลอดเวลานะพลอยก็เลยเออใช่ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่แค่คำพูดของพี่แกที่ทำให้เราแตะใจแล้วก็อยากเปลี่ยนความคิดนะคะ อ่าเราก็คิดอยู่แล้วแหละว่าเออจริงๆบ้านสวนเนี่ยมันจะต้องแบบสงบไม่ได้แบบว่ามีรถแบบพุ่งผ่านตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็คิดว่าอย่างนั้นแล้วน่าจะเลยอาทิตย์นี้ไปก่อนค่ะ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าไปดูที่ที่ดินบ้านที่ว่าพี่สาวเขาติดต่อให้นะคะ ไปดูเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้เร่งรีบหรือเร่งร้อนอะไรนะคะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้ก็ไม่อยากเร่งร้อนอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเราเรียนรู้มาแล้วว่าการเร่งรีบเร่งร้อนเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าอยากให้การตัดสินใจนี้มันเป็นไปเรื่อยๆอะค่ะ พี่ๆค่ะ ก็เลยว่าจะอาทิตย์หน้าว่าจะพาพากันไปดูค่ะ แต่อาทิตย์นี้ก็น่าจะได้อยู่บ้าน มีแผนว่าจะทำที่ล้างตัวหลังบ้านก่อนลงจากุซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อี พี นี้มาทักทายพี่ๆประมาณนี้ค่ะ ตื่นเช้ามา ทำกาแฟที่ดื่มนะคะของสามี เมื่อก่อนสามีก็จะทำให้พลอยด้วย แต่ว่าช่วงนี้พลอยไม่กินคาเฟอีนนะคะ ก็คือบังคับตัวเองว่าไม่กิน ก็จะกินเป็น apple cider อย่างเดียวนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้หรือมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ และที่สำคัญวันแม่ขอให้แม่ๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ที่สำคัญเลยสุขภาพจิตสุขภาพใจดีนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆนะคะป้าๆน้าๆแม่ๆทุกคนที่ติดตามรับชมช่อง PloyJay Story แล้วก็ให้กำลังใจหนูมา เสมอเลย ไม่เคยที่จะ คือเราได้รับการ support ที่ดีจากพี่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอุดหนุนพลอยซื้อเสื้อผงเสื้อผ้า ก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนแม่ๆทุกๆคนนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้า